นะครับบทต่อมาก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับ การ หาพื้นที่นะครับของรูปทรงต่างๆนะครับซึ่งต้องบอกตามตรงว่า ในการเรียนช่างเนี่ยก็มีส่วนเกี่ยวข้องเนาะกับการที่เราต้องหาพื้นที่หาปริมาตรของวัตถุต่างๆที่เป็นทรงรูปเรขาคณิตนะครับไม่ว่าจะเป็นวงกลมสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม นะครับวันนี้ก็เอาสูตรมาให้เรียนรู้กันทบทวนกันนะครับก่อนที่จะเปิดเทอมจริงนะครับ อันแรกเลยเป็นสูตรของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับก็ใช้ ด้านคูณด้านนะครับความยาวนะครับทั้งสองฝั่งนี้มันจะต้องเข้ากันไม่งั้นมันจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นเอาด้านคูณด้านเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนาะมาคูณกันก็จะได้ พื้นที่นะครับ ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับอันที่สอง สี่เหลี่ยมผืนผ้าครับกว้างคูณยาวนะครับ วัดความยาวของ ด้านกว้างและด้านยาวออกมาแล้วคูณกันก็จะได้พื้นที่ออกมานะครับ อันที่สามเป็น พื้นที่ของสามเหลี่ยมนะครับก็ให้เอา วัดความยาวฐานแล้วก็ความสูงนะครับ มาคูณกันเสร็จไปคูณกับ เศษหนึ่งส่วนสองก็จะได้ พื้นที่ของสามเหลี่ยมออกมานะครับ อีกอันนึงเป็น พื้นที่ของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ ก็คล้ายๆกับสามเหลี่ยมเลยเนาะเอาฐาน ความยาวฐานนะคูณกับความสูงนะครับแต่ว่าไม่ต้องไปคูณกับเศษหนึ่งส่วนสองเนาะ ก็จะได้พื้นที่ของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ ต่อมาเป็นสำหรับสี่เหลี่ยมรูปว่าวนะครับ ก็เอาเศษหนึ่งส่วนสองนะครับไปคูณกับ ผลคูณของเส้นทแยงมุม ก็คือเอาเส้นสองเส้นนี้นะครับวัด ตรงนี้ตรงนี้หนึ่งเส้นตรงนี้ตรงนี้หนึ่งเส้นมาคูณกัน แล้วก็ไปคูณกับเศษหนึ่งส่วนสองจะได้พื้นที่ออกมานะครับ กับสี่เหลี่ยมที่หน้าตาแบบนี้เนาะคล้ายๆว่าวนะครับ ต่อมาสี่เหลี่ยมด้านไม่เท่านะโอ้นี่สเปซสปะเลยนะครับ วิธีการหาก็คือ ผลบวกของเส้นกิ่งนะครับ เอาเส้นกิ่งเนี่ยสองเส้นเนี่ยเส้นกิ่ง ที่มีเลขสามเลขสี่เขียนอยู่เนี่ยนะครับ มาบวกกันเสร็จนะครับไปคูณกับความยาวของเส้นทแยงมุมอันนี้ นะครับ คูณเสร็จแล้วผลลัพธ์ไปคูณกับหนึ่งส่วนสองนะครับ จะได้พื้นที่ออกมานะครับ ต่อมาเป็นการหาปริมาตร ของลูกบาศก์นะครับคือเอา วัดด้านเดียวเลยนะครับเราไป ยกกำลังสามนะครับเพราะว่าทั้งหมดมันเท่ากันอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าเกิดเป็น ปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ แต่ละด้านมันยาวไม่เท่ากันเนาะดังนั้นต้องวัดสามด้านนะครับก็คือด้านยาวด้านกว้างแล้วก็ความสูงมาคูณกันนะครับ การหาปริมาตรของทรงกลมนะครับก็ให้วัดจาก รัศมีจากกึ่งกลางมาตรงขอบนะครับ ไปยกกำลังสามแล้วคูณกับพายค่าพายเนาะ สามจุดหนึ่งสี่ ประมาณนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดแล้วไปคูณกับสี่ส่วนสามก็จะได้ค่าปริมาตรนี้ออกมานะครับ ปริมาตรของทรงกระบอกนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับก็คือวัด จากจุดศูนย์กลางมาที่ขอบนะครับ วัดจากจุดศูนย์กลางมาที่ขอบนะครับ เป็นเส้นรัศมีเนาะไปยกกำลังสองแล้วไปคูณกับพาย คูณเสร็จ วัดค่าความสูงครับ นะจากหัวไปท้ายเลย แล้วมาคูณกันจะได้ปริมาณของทรงกระบอกนะครับ โอเคก็มีประมาณนี้นะครับให้นักเรียนศึกษาไว้ก่อนที่จะ เปิดเทอมนะครับเพราะว่าต้องมีใช้อย่างแน่นอนแหละในเรื่องของการ หาปริมาตรรูปทรงต่างๆนะครับก็ฝากไปด้วยครับ จบบทเรียนออนไลน์แล้วครับก็ไป ทำแบบฝึกหัดหลังเรียนนะครับแล้วก็ เสร็จแล้วก็มาเจอกันในบทเรียนถัดไปครับ